夢ならたくさん見た。冷めたままでもまだ会いたい。君がそうさせた。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นตัวไว้ จากที่สอง part แรก บ้านที่สร้างไว้หาย ไปไหนก็ไม่รู้ สร้างใหม่แม่มเฮ้ย
เสียงดังสุดแล้วเหรอ
สร้างใหม่ไปเรื่อยๆทำไมรอนานจังวะ เงียบเงียบ
เออแม่เขาบ้านหายหรือว่าจงใจจะสร้างใหม่กันแน่
ฮะ
บ้านหายหรือว่าจงใจที่จะสร้างใหม่
ไม่ไม่ไม่ถ้าบ้านเราไม่หายเราเราก็ไม่สร้างใหม่อยู่แล้ว
อืม
คือตอนนั้น เกม Minecraft ก็ได้เผลอลบออกใส่ซีดเก้าเก้าเก้าบวกแล้วกัน หลายคนอาจจะรู้ว่ามันคืออะไร
<laughs>
คือตอนนั้นก็อัดคลิปสร้างบ้านอะไร ครบ เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอเข้าไปเล่นอีกทีปุ๊บแบบ หา บ้านกูหายไปไหน แบบอึ้งอ่ะ
อืม
ทุกอย่างแบบโอ้โหบ้านแบบ อืมอุตส่าห์สร้างไปดูในคลิปได้เลย
มันไม่ได้ save ไว้
ทำไมไม่ save ไว้อะก็กดออกกด save อะไรเรียบร้อยเลยนะ เออ แล้วก็เปลี่ยน skin ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
แล้วไมค์ครับภาค
ฮะ
ไมค์ครับภาคไหน
ภาค อะไรนะ
ไมค์ครับภาคไหน
จุดศูนย์ศูนย์จุดสองครับ
ภาคไหนมาเรียกนี้ตลอดไป
ภาค ภาคใหม่ภาคใหม่ๆเนี่ยเลยแหละ
เป็นน้ำเป็นสีฟ้าฟ้า
น้ำสีฟ้าทุกอันปะครับ
เอ้าก็ภาคใหม่นั่นไงที่มันมีตัวอะไรที่
ตัวอะไรวะ
อะไรวะปลานั่นน่ะ ปลาหรืออะไรนั่นแหละตัวใหญ่ที่มันอยู่ในน้ำแล้วก็มี
อืมไอตัวที่มันตัวสีเทาๆน้ำเงินน้ำเงินปะ
เออ
ที่ยิงเหมือนแสงเลเซอร์ปะ
เออนั่นแหละ
อ๋อภาคนั้นแหละ ตัวนั้นมาภาคนั้น มันภาคนี้มีปีกแล้ว
อืมฮะอะไรวะ ใช้พื้นที่เยอะน่าดูเลย
ก็ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่ากับ Terraria หรอก
เทอราเรียนี่
ทำไมมันสร้างนานจังฟ้า
เทอราเรียนี่ต้องลบอะไร
สองร้อยกว่า เอ็ม บี อะคิดดูดิ
เออ เยอะมาก เขาก็ก็เลยเป็นสาเหตุที่
โอ้ my god เริ่มสร้างแล้ว
ใช่ไหมเทอราเรียนี่เป็นสาเหตุที่เขาเริ่มเพราะว่าใช้พื้นที่เยอะนี่แหละแล้วก็ต้องลบนู่นลบนี่ น่ารำคาญชะมัด
อืม เออ
พอลบเอ่อลบอันที่เราอยากได้ใช่ไหมพอลบออกแล้วก็โหลดมาอยู่ดิ
โอเค เก้าเก้าเก้า งั้นไปตั้งค่าเสียงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเสียงเกมมันจะดังกว่าเสียงคนพูด <laughs> part แรกๆเป็นอย่างนี้
เอ่อเสียงคนพูดก็ให้ดังกว่านี้
Audio โอ้ยพูดดังกว่านี้อย่าโดนหาว่าบ้า <laughs> ปุ๊บปุ๊บโอเค เกิดมาในเซิร์ฟนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้จักไปแล้ว seed นี้มันเป็น seed ในตำนาน oh my god ลาวา
ตำนานยังไงล่ะเนี่ย
เกิดมาปุ๊บอยู่หน้าบ้าน เอ็น พี ซี เลย
อ๋อ
เปิดดูของชอบ
อ้าวมันมี เอ็น พี ซี อยู่เหรอ
จุบโอ้ได้แอปเปิลด้วยพระเจ้าได้ทองมาตั้งก้อนหนึ่งสบายแล้วล่ะ
อ้าวมีเอ็น พี ซี อยู่เหรอ
มีทำไมจะไม่มี
อะไรวะ
ทำไมมันมืดจัง
ภาคนี้
เปิดก็วาง ก็มี เอ็น พี ซี ตั้งแต่ภาคนู้นๆแล้ว
ทำไมเขาไม่เคย เป็นเพราะว่าไม่ได้เล่นนานหรอมั้ง
ไอตัวนั้นแหมที่มันมีจมูกยาวๆอ่ะ
อ๋อไอตัวเนี้ย
เอ็น พี ซี Villager แหละ
อืม เราก็ลืมเนาะไม่ได้เล่นนาน
หรือถ้าแปลเป็นแปลเต็มตัวก็ not player character
อืม
หรือตัวละครที่ไม่ใช่ผู้เล่น ตัดไม้ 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 เว็บ
ตอนนี้บ่ายสามสามสิบสอง
อือฮึ
เราลงมาตั้งแต่บ่ายสอง
ยี่สิบห้า
ตอนนี้สามสอง ไม่รู้ว่าบ่ายสามหก
ตัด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 ไม้ สิ่งคลาสสิกที่สุดในเกม Minecraft ก็คือการตัดไม้ อ่าขุดไม้ไปเรื่อยๆขุดตรงนี้แล้วกัน
อืมอืม
โอ้ยต้นใหญ่ซะด้วยลำบากแล้ว ตัดหมดไหมเนี่ย เงียบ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  กึบ
เอื้อตาย
นิบ ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
ใครน่ะ
ตัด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 ต้นไม้เหมือนกัน
ไม่ใช่รถข้าหรอกนะ
ไม่ใช่รถลุงเราแน่ๆ ตัดต้นไม้ ขุดไม้ไปเรื่อยๆ
ว้าย
จะให้ไม้ดีได้ ทองมีแล้วไปทำอะไรดีเนี่ยเออ
ไม่รู้สิ
ทองทำอะไรก็แทบจะไม่ดีเลย
อืม
ทำอุปกรณ์อุปพังก็อุปกรณ์ก็พังไวอุ้ยแอปเปิล แม่
แอปเปิลทำอะไรได้
ได้กับข้าวแล้ว
มังกรทำยังไง
ฮะ
มังกร
มังกรต้องเข้าไปในมิติฮะต้องเข้าไปในมิติมังกร
อืม เข้าไปสู้กับมังกร
ใช่เข้าไปฆ่ามังกรแล้วเราก็จะโดนมังกรฆ่าแทน โอ้ยวันนี้เกิดมาพร้อมกับเสบียงอันมากมายก่ายกอง มีข้าวมีอะไรเยอะแยะแม่
ไปทำอะไรมากมายก่ายกอง
มีข้าวมีอะไรโอ้เสร็จสับพร้อม แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ขุดวาง ขุดวาง ขุดขุดวางวางว้าว ได้กับข้าวเยอะแยะ สีนี้เอาไปลองก็ได้นะเก้าเก้าเก้าบวก โอ้ยตกใจไก่บ้า มันฝรั่งเราฝรั่ง ข้าพเจ้าฝรั่ง จุด โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะ อ้าวโตพอดีแม่ โตมาพร้อมโดนกินเลยนี่หว่าอืม นั่นอีกต้นหนึ่ง โตมาเพื่อให้เราโดนโดนเรากินไหม รู้ถูกรู้ตัวเนี่ยรู้ตัวรู้ตัว มันฝรั่ง วาง ทุบปลูก ทุบปลูกเรียบร้อย วู้
ไมโครเคยดูการ์ตูนอนิเมะป่ะ
โอ้ย
เรื่องอะไร
เคย
บี เอช สักอย่าง
ฮะ
เรื่องอะไรนะชื่ออะไรก็ไม่รู้จำได้แต่ บี เอช อะ
D H
B
B
เออ B
B H
เออ H
เรื่องอะไรวะเยอะแยะ
เคยดูไหม
เคยดูแต่ ดี เอ็กซ์ ดี
<laughs> เออเขาดูแค่ตอน เอ่อประมาณถึงตอนที่ สี่นี่แหละผู้หญิงแม่งโคตรหื่นเลย ก็เลยไม่ดู
รู้จักแต่ ดี เอ็กซ์ ดี
การ์ตูนไออนิเมะ บี เอช อะไรสักอย่างมันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
ไม่แนะนำให้ไปดูนะ ดี เอ็กซ์ ดี เนี่ย
ยังไง
ถ้าอยากดูก็เข้าไปดูเองแล้วกันนะ เตือนแล้วนะอย่าเข้าไปดู
โอ้ยเมื่อวานนี้ก็ ไอ้ผู้หญิงโคตรหื่นเลย โอ้คิดแต่เรื่อง
นี่แหละการ์ตูน
เขาก็เลยไม่ดูไง
แนะนำว่าอย่าดู ดี เอ็กซ์ ดี โดยเด็ดขาด
เราไม่ดูอยู่แล้วเราไม่ใช่คนประเภทนั้น
ประเภทไหน
ที่ลามกหนัง
รู้ได้ไงว่ามันลามก
อืมก็
ใช้ความมโนจากไหนเอ่ย
ก็ไมโครบอกแล้วนะว่าห้ามดู ก็ไม่ต้องดู
แล้วเราบอกเรามันลามกอ่ะ
อ่า
ไม่คิดได้หลายอย่างนะที่บอกว่าห้ามดูเนี่ย อาจจะเลือดสาดหัวขาดกระจายอะไรก็ได้
อ่า เออ แบบนั้นก็ได้
จืบ
เออมันเป็นสยองใช่ไหม
แบบ อืมถ้าอยากดูก็ดูตามบาย
ไม่เอาอ่ะ
ก็ไม่น่ากลัวมากอ่ะ
ชาตินี้ขอเถอะ
ทำไมเหรอขออะไร
สยองไง
ขอแหวนทองแดงให้น้องข้าเลย
<laughs>
<laughs> เอ้ยให้น้องข้าใส่
เอาไปทำไมวะ ขายแล้วไม่ได้ราคา
ลบแม่มบรึบ
แหวนทองแดง
ว้า ว
ได้ไม่รู้
ดี เอ็กซ์ ดี ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้จักก็ได้
เราเป็นคนที่
ที่
ไม่ชอบหนังที่รุนแรง
อือฮึมันก็ไม่รุนแรงอะไรมาก ก็แค่พลังเวทแค่นั้นเอง
พลังเวทเหรออ๋อพลังเวทก็สนใจ
เป็นว่านางพระเอกเป็นคนธรรมดา แต่ว่านางเอกเป็นเหมือนแบบผู้ใช้เวทมนต์อะ
เอาเหรอ
อือฮึ
หนัง การ์ตูนจริง
การ์ตูนรุนแรงบางครั้งคือพระเอกทำอะไรผิดก็จะโดนตีหัว
<laughs>
หรือไม่ก็ฆ่าทิ้ง แต่ว่าจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอ่ะมีพลังชุบชีวิต
อ้าวแล้วมันไม่ตายได้ไงพระเอก
มันมีมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมีพลังชุบชีวิตไง
อ่า
ก็เลยไม่ตาย
โอ้โห
คือแบบโดนอะไรปุ๊บชุบมาปุ๊บเออ อยากระบายอะไรก็จัดการ
การพระเอกเนี่ยนะ
อือฮึ เตรียมตัวตายได้เลยว่ะ
อืม
อืม กึบ
ตายแล้วไมโคร
ตายโลดไม่ใช่
อืมอยากได้ตัวมังกร
ไหนมังกร มังกือ กิ้งกือ แมลงสาบ สับปะรด
เอ้ยอะไร จาก
สับปะรดเกี่ยวอะไรวะ
ตัวมังกรอ่ะ
มังกรไหนไม่รู้จักอ่ะ
เอ้ยวอแวร์
มังกรไหนวะ
ไอตัวม่วงๆอ่ะ
ไหนยังไม่ดูดิ
เอ้ยไม่ทันละตอนนี้
แหมตบทิม
อืม
แค่ไม่เล่นเลยซาเบะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย
อันนี้เราเล่นเพื่อระบายอารมณ์
ระบายอารมณ์เรื่อง โดนน้องต่อย
<laughs> เรื่องอะไรก็ได้ที่อยากระบาย
เรื่องอะไรก็ได้โตแล้ว จ้ะ เล่นเองตอบเองด้วยพระเจ้า
เรื่องอะไรก็ได้
ขุดไม้โอ้ยแหลกแหลก
สี่โมงยัง
เออดูนาฬิกาจิ
อยาก
อืมก็ตามนั้นแหละ อืมขุด
เพิ่มแบตอีกสักหน่อยดีกว่า
ขุด อืมตามไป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 
จาก จากห้าให้มันเหลือสักร้อย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ละ
โอ้แค่ขนาดนั้น
ถ้าได้ขนาดนั้นก็เท่อยู่
อืม เออเออกระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะเนี่ย โอ้ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย
ตกลงไมโครอัดอยู่หรือเปล่า
ฮะ
อัดคลิปอยู่หรือเปล่า
อัดอยู่อัดอยู่ ว้าวปักไฟอย่างน้อยก็ได้บ้านอยู่ละ
อืม
อืม ทำภารกิจได้บ้านอยู่อะไรเดี๋ยวหยุดคลิป ว่ามันก็จะสิบห้านาทีแล้ว
อืม
สิบห้านาทีแล้วมันจะนี่จะอัพลงยาก
สี่โมงรถก็มาแล้วหรือว่ามาบ่ายสามนะ รถพี่ก็ได้บอกว่ามากี่โมงเราแค่ไม่ถูก
เอ๊ะทำไมอาหารไม่ลดวะผิดปกติ เฮ้ย
บาง
ชิบหายแล้วไม่มี
คนก็มาบ่ายสามบ่ายสามครึ่งสี่โมงห้าโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตียงนอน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 
อยากให้พ่อมารับอยู่
เตียงนอนแกะอยู่ไหน เฮ้ยปกติแล้วมันจะมีแกะเยอะแยะไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้มันเป็นไก่แทนวะ
อ๋อ
โอ้ยเอ้ยกระตุก
คือว่าแกะโดนพระเจ้า
โดนพระเจ้า
โดนพระเจ้าสาป
ไม่แกะไม
แกะ
่
แกะมันโง่นะ อืม
แกะไม่กูไม่อยากเผชิญหน้ากับซอมบี้
ทำไมต้องการแกะเพราะว่าแกะมันโง่
จะคาบเตียง เราจะคาบเตียง เราไม่อยากไปกับซอมบี้น่าเบื่อ
แกะมัน
เราไม่ได้จะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเราจะมาฆ่า
ฮะ
จะฆ่าทิ้งคาบดาบรอกันได้โอ้แม่งไอ้ เฮ้ย เหมือนดาบแห่งยาพิษเลยว่ะดาบเขียว แกอยู่ไหนกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่าร้านตะกแม่งเอ้ยมาแล้ว
ซอมบี้
creeper โอ้โหซอมบี้สองตัวอู้เฮีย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 โอ้
เลย พระเจ้ากำลัง เอ่อไอ้ซอมบี้กำลังต้องคำสาปให้มาฆ่ามันก่อน
เออเออเออแหลก จะฆ่าเราเหรอฮะดูแลตัวเองก่อนละกันนี่นี่ นี่เฮ้
แม่ก็ปล่อยมัน
ฮู้ฆ่าได้เว้ยฮ่าฮ่าฮ่า กลับบ้านก่อนละกันอย่าตาย โอ้ยแกะอยู่ไหน
ก็บอกว่าแกะมันโง่มันไม่ยอมออกมาหรอก
โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนฮะและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากดูต่อก็กด sub ด้วยโอเค
สไพรส์
ไม่ใช่ซ้ำ sub subscribe ด้วยอย่าลืม ถ้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจากคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye ทุกคน จี จี.